เธอไปดูผีเสื้อที่ห้องเราไหม สวัสดีครับ พบกับผม BOSS RAINDROP นะฮะกับรายการ PLAY STYLE ครับผม PLAY STYLE EP นี้เป็น EP ที่ 3 แล้วนะครับผม วันนี้ครับผมมีข่าวดีครับ คือช่อง BOSS RAINDROP ของเรายอด Subscribe ครบ 100 คนแล้วครับผม ดีใจมากๆนะครับผมก็เป็นช่องที่ผมทำเวลาหลังว่างจากงานครับผมก็มาอัดคลิปอัพเทคนิคอัพ trick ต่างๆ ให้คุณผู้ชมเนี่ยได้นำไปใช้ในชีวิตประจำวันกันนะครับผมก็ 100 sub เนี่ยสำหรับบางคนมันอาจจะมองว่าน้อย แต่ผมมองว่าเยอะนะครับเพราะว่าคนที่กด sub เราเนี่ยผมรู้สึกว่าเขาก็อยากจะติดตามเราครับเพราะงั้นผมจะพยายามอัพคลิปบ่อยๆ แล้วก็จะพยายามแชร์เทคนิคให้มากขึ้นนะครับผมก็ขอบคุณเพื่อนๆคนที่กดไลค์ด้วยโอเคครับผม วันนี้ PLAY STYLE ครับเราไม่ได้มาขอบคุณกับ 100 subscribe เฉยๆนะครับผมวันนี้ผมมีทริปหรือว่ามีทรงผมดีๆ มาแนะนำนะครับผมเนื่องจากช่วงนี้ครับมันโควิดเนาะแล้วก็โดนกักตัวอยู่ที่บ้านไงไม่รู้จะทำอะไร เปิด Netflix อีกแล้วครับผมดูซีรีส์เรื่องนี้ก็ผมเห็นในรีวิวใน Twitter ใน Facebook เนี่ยก็เยอะมากนะครับผมชื่อเรื่องว่า nevertheless ครับผม
조금만
나비 보러 갈래?
나비가 어딨는데?
우리 집.
หรือว่าไอ้ที่เขาปีเป็นมีมกันครับคือไปดูผีเสื้อที่ห้องเราไหมนะเป็นคำพูดของพระเอกครับที่พูดกับนางเอกนะโอเคครับผมวันนี้ผมก็เลยจะมาแนะนำหรือว่าจะสอนวิธีการเซ็ตผมทรงเดียวกับ song kang หรือว่าในตัวละครในหนังชื่อพักแจออนนะครับผมก็เลยรู้สึกว่าวันนี้เดี๋ยวจะมาแนะนำวิธีการเซ็ตผมทรงนี้ให้กับเพื่อนๆทุกคนนะฮะเพราะว่าซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยเป็นกระแสอยู่ด้วยแล้วผมรู้สึกว่าพอดูไปดูมาเฮ้ยเราเป็นผู้ชายนะเว้ยเราก็ยังหลง song kang เลยนะ song kang มันหล่อจริงๆนะฮะผมก็เลยว่าจะมาแนะนำวิธีการเซ็ตผมทรงนี้ให้กับทุกคนนะครับผมก็ถ้าพร้อมแล้วเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง BOSS RAINDROP ด้วยนะครับผมจาก100 sub เนี่ยก็ขอให้เป็น1,000 sub 10,000 sub แต่อะไรก็ว่าไปนะผมแต่ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะถ้าพร้อมแล้วเราไปเซ็ตผมทรงพักแจออนหรือ song kang ในเรื่อง Nevertheless กันเลยครับถ้าพร้อมแล้วไปเลยครับผม
A few moments later.
โอเคครับผมอุปกรณ์ที่เราจะใช้เซ็ตทรงผมทรงนี้นะครับมีก็นี่ครับ1ตัวหนีบครับที่หนีบผม2หวีครับ3แว็กครับผมเป็นแว็กแบบด้านนะแบบ matte นะครับผม4คลิปหนีบผมครับผมสิ่งแรกเลยนะครับอย่างแรกเลยคือแบ่งแสกครับ แบ่งแสกแสกข้างครับผม แสกข้างทรงนี้พระเอกจะแสกข้างๆครับ ใช้หวี แสกข้างนะครับ โอเคขั้นต่อไปเอาตัวหนีบครับหนีบเข้าไปครับ หนีบเพื่ออะไรครับหนีบเพื่อให้ดูสวย ไม่ใช่นะหนีบเพื่อให้ผมฝั่งนี้ครับไม่ไปยุ่งวุ่นวายหรือปนกับฝั่งนี้นะครับผมโอเควิธีที่3ครับคือตัวหนีบครับก็เปิดไฟนะแล้วก็หนีบครับหนีบด้วยการจับเป็นช่อครับสมมติอ่ะอันนี้1ช่อจับ หนีบดึงหักนะครับ แล้วก็บิดปลายตึงอย่างเงี้ยครับผมทำแบบนี้ครับทำแบบนี้วนไปทุกๆช่อครับ ไม่ยากเลยครับเราหนีบเพื่อให้ผมมันดูไม่เรียบแบนครับให้มันดูมี texture ครับผมจับเป็นลอนครับถามว่าเราจะจับลอนยังไงอะเราจะแบ่งยังไงไม่ต้องคิดอะไรมากจับอะไรได้แล้วก็หักเลยครับหักลงเพราะสุดท้ายแล้วยังไงเราต้องใช้แว็กแต่งมันอยู่ดีครับผมตอนนี้เราหนีบเพื่อให้มันไม่ฟูครับผมไม่ฟูจนเกินไปแล้วก็ไม่เรียบแบนจนเกินไปนะครับ หนีบเป็นช่อๆนี่ครับผมหนีบไปเลยครับผมคุณนะครับผมหนีบไปให้ทั่วครับเดี๋ยวสุดท้ายเราก็ใช้แว็กจับทรงมันอีกรอบนะครับผมพอหนีบฝั่งนี้อ่ะพออย่างเงี้ยพอเรามันเริ่มเป็นทรงแล้วเราก็เปลี่ยนเป็นฝั่งนี้แทนโอเคฝั่งนี้ก็เหมือนเดิมครับจับเป็นช่อบิดหักออกไปนี่ครับ เหมือนเดิมครับจับเป็นช่อบิดหักทำแบบนี้วนไปครับผมจนกว่าจะทั่วครับ ข้างหลังด้วยนะฮะอย่าลืมครับไม่ใช่ทำแค่ข้างหน้าข้างๆนะข้างหลังก็อย่าลืมนะทำเหมือนกันครับเพื่อที่มันจะได้ดูแบบ balance กันนะครับผม เนี่ยครับจับเป็นช่อๆบิดหักไปหักไปเรื่อยๆครับผม ไม่ได้ยากเลยครับผมโอเคอ่ะพอมันเริ่มแบบเขาโค้งแล้วมันอันนี้มันขึ้นอยู่กับผมคนนะอย่างผมมันเป็นผมหยักศกครับมันเลยแบบ ไปง่ายหน่อยนะแต่ถ้าบางคนผมตรงเลยมันต้องอาจจะต้องใช้เวลาดัดนิดนึงนะครับผมโอเคครับผมต่อไปคือพอมันเริ่มได้เป็นรูปเป็นทรงแบบแสกแบบนี้ครับต่อไปก็คือวิธีการจัดทรงนะครับผมก็จะใช้เป็นแว็กซ์นะครับผมเป็น matte wax นะครับผมของยี่ห้ออะไรก็ได้ครับผมไม่จำเป็นต้องใช้ยี่ห้อเดียวกันกับผมก็ได้ครับถ้าคุณสะดวกหาที่ไหนก็ได้ครับขอให้มันเป็นแว็กซ์แล้วก็แบบด้านนะครับผมหาซื้อได้ตามทั่วไปอะไรก็ได้แบรนด์ไหนก็ได้นะครับผมแต่ถ้ามีสปอนเซอร์เข้าผมก็จะ <laughs> ช่วยแนะนำนะครับผมโอเคเราก็ควักแว็กซ์มาในปริมาณไม่เยอะมากครับผมกระจายแว็กวิธีการกระจายแว็กให้มันทั่วมือนะครับคือ1เรานั่นเสร็จปั๊บตบครับ โอเคพอเราได้แว็กเสร็จปั๊บครับจัดไปเลยครับจับปึ๊บ เห็นไหมครับปึ๊บ จับเพื่อยกโคนมันก่อนครับ ยกโคนให้ผมเราดูไม่รีบครับนะครับผมจับทีละช่อทีละช่อไอ้ที่เรานั่นไปเมื่อกี้นั่นแหละครับผมครับผม จับไปครับ ข้างหน้าก็พยายามยกโคนตรงนี้ขึ้นครับโคนข้างหน้าเนี่ยสำคัญมากครับยกพยายามยกขึ้น โอเคครับผมต่อไปพอเรายกโคนแล้วเรามาจัดข้างหน้ากันครับในซีรีส์เนี่ยของพระเอกเนี่ยผมหน้าพระเอกเนี่ยจะมาอยู่ประมาณช่วงนี้นะครับผมจะไม่แบบแหว่งจ๋าอะไรขนาดนั้นแล้วก็เขาจะไม่เรียบแป้อะไรขนาดนั้นมันจะดูมี texture มีอะไรนิดหน่อยครับผมแต่ตอนนี้ผมยาวเนี่ยผมมันเลยแบบจิ้มตรงจิ้มตามผมนี่มันไม่ได้ออกไปตัดที่ไหนโควิดเนี่ยเดี๋ยวผมดูทรงแล้วเดี๋ยวผมจะตัดผมเองนะเดี๋ยวเรามาทำคลิปกันว่าตัดผมตัวเองในช่วงโควิดเป็นไงผมบอกเลยว่าง่ายอุปกรณ์ก็แค่แบตเตอรี่กับกรรไกรจบเลยนะครับเนี่ยครับพอเราเริ่มเซตไปเซตมามันจะเริ่มเป็นทรงแล้วครับถ้าเราไม่พอแว็กรอบแรกที่เราจับไม่พอเราก็อาจเอามาป้ายปาดๆนิดนึงก็ได้ครับผม ข้างหลังด้วยนะครับไม่ใช่ทำแต่ข้างหน้านะทำข้างหลังด้วยนะครับถ้าใครผมสั้นหรือว่าตัดพวก undercut อะไรเงี้ยมันก็จะเหมาะกว่าเพราะว่าทรงเนี้ยทำกับ undercut จะเหมาะแต่ตอนนี้ผมยาวไงมันเลยดูแบบนิดนึงนะครับผมดูไม่ค่อยชินเท่าไหร่ เนี่ยครับผมไม่ยากเลยเนี่ยจัดไปโอเค เนี่ยเรียบร้อย นะครับเสร็จแล้วเรียบร้อยครับทรงของซงคังในเรื่อง nevertheless นะครับผมก็จริงๆถ้าเราสักผีเสื้อตรงนี้นะ <laughs> ก็จะเหมือนเลยนะครับผมโอเคครับผมเป็นไงครับง่ายไหมครับง่ายนิดเดียวไม่ยากเลยคือทรงนี้ผมจะบอกให้ว่าข้อดีของตรงนี้คือ1มันเซ็ตง่าย2คือมันสามารถเอาไปใช้ได้ใน everyday ครับใช้ได้ในทุกๆวันสมมติคุณแบบไปมหาลัยคุณไปเรียนหรือว่าไปเที่ยวไปเดทอะไรเงี้ยก็สามารถเซ็ตทรงแบบนี้ได้ ใช้เวลาไม่นานแล้วก็เซตได้แป๊บเดียวง่ายๆมันก็จะดูแบบโอป้ามีความแบบซาลางเฮหน่อยนะครับผมดูดีหน่อยนะครับสาวๆก็รู้สึกว่าแบบอยากจะไปดูผีเสื้อที่ห้องคุณอะไรประมาณนี้ <laughs> เราเล่นครับอันนี้ไม่รู้นะครับผมโอเคเนี่ยครับผมได้ประมาณนี้ผมนี่มันจิ้มตาเนี่ยเพราะว่าผมมันยาวครับมันก็เลยแบบจิ้มตาผมเยอะไปหน่อยเนี่ยครับเซตง่ายๆมากแสกข้างๆเห็นไหมครับดูมีความเกาหลีความโอป้าอะไรนะครับถ้าผมสั้นเนี่ยมันก็จะแบบดูเป๊ะกว่านี้ดูเรียบร้อยนี่ผมยาวไงมันเลยแบบดูลกลุงลังหน่อยแต่ก็แบบนี้ก็ผ่านครับผมโอเคครับผมก็เสร็จเรียบร้อยนะกับผมทรงของซงคังครับผมในเรื่อง nevertheless นะครับผมเซตง่ายๆเซตไม่ยากครับแล้วก็สามารถใช้ได้กับทุกสถานการณ์จริงๆนะครับผมถ้าอยากลองก็ไปฝึกดูครับมันก็จะมีขั้นตอนที่ยุ่งยากคือตอนใช้ไอตัวหนีบนี่แหละครับผมต้องฝึกเยอะๆครับผมก็ออกมาถือว่าพอใจครับใช้เวลาไม่นานด้วยนะครับผมถ้าใครสนใจก็ไปลองทำกันดูที่บ้านนะครับผมอ่ะสุดท้ายนี้ก็ขอฝากช่อง Boss Raindrop ไว้ด้วยนะครับผมแล้วก็ขอขอบคุณกับ100 Subscribe ที่ Subscribe ให้ผมนะฮะจะพยายามทำคลิปออกมาบ่อยๆจะแชร์เทคนิคดีๆออกมาบ่อยๆให้กับคุณผู้ชมแล้วก็เพื่อนๆทุกคนที่ตามแล้วก็ คอยดูช่อง Boss Raindrop มานะครับ ขอบคุณจริงๆครับผมที่กดติดตามกันครับ100สำหรับคนอื่นมันอาจจะมองเล็กสำหรับผมมันมองว่ามันเยอะมากงั้นก็ขอบคุณจริงๆนะครับอ่ะสุดท้ายแล้วก็วันนี้รายการ PLAY STYLE ของเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมก็อย่าลืมนะครับเซตผมทรงนี้แล้วก็เจอสาวๆก็ชวนไปดูผีเสื้อที่ห้องครับ เธอไปดูผีเสื้อที่ห้องเราไหม นี่นะครับผมลองดูนะครับผมก็ไม่ยากครับผมลองเซตกันดูสำหรับวันนี้รายการ PLAY STYLE และผม BOSS RAINDROP ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมยังไงอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ BOSS RAINDROP กันด้วยนะแล้วก็จะพยายามทำคลิปออกมาเยอะๆขอบคุณมากๆนะครับผมยังไงวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ